ก็ไม่มีสีไม่มีกลิ่นนะ จริงๆมันแยกออกยากมากเลยอะ
แปลก
นุ่มกว่า
พี่ว่าไม่ต่าง
มันก็น้ำเปล่าอะวะ
กิมลองให้ใช้จริงครับวันนี้พาเพื่อนๆมาอยู่กับเครื่องกรองน้ำ RO ราคาไม่ประหยัดแล้วนะครับผมครั้งก่อนหน้านี้คือเราพาไปดูราคาประหยัดติดตั้งเองกันไปแล้วไงตัวนั้นนี่ถือว่าก็ยังใช้งานได้ดีอยู่ในราคาจิ๋วๆนะครับแต่ด้วยความที่คือเราก็ย้ายบ้านนะครับแล้วก็มีการขยายทีมมากขึ้นกว่าเดิมอยากได้เครื่องกรองน้ำที่ดูแลรักษาง่ายแล้วก็ดูดีขึ้นเนี่ยนะก็หลังจากที่ลองหาข้อมูลมานะครับผมพอราคามันขยับขึ้นกว่าเดิมนิดนึงมันกลายเป็นว่ามีตัวเลือกให้เลือกเยอะมากนะครับผมสำหรับเครื่องกรองน้ำ RO เนี่ย ก็ลองพิจารณาดูเช็คไปเช็คมาเนี่ยก็ดูแล้วเนี่ยน่าจะมีตัวยี่ห้อยอดนิยมอย่างตัวของ Philips นะครับผมก็เลยสอยมาเป็นตัวของ Philips AUT7000 ตัวนี้นะครับ ซึ่งถามว่ามันเป็นยังไงใช้งานแล้วมีจุดไหนที่เราชอบไม่ชอบอย่างไรนะครับอันนี้เราลองให้แล้วเนี่ยก็เดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังกันครับ โดยเจ้าเครื่องกรองน้ำ RO นะครับเราจะได้เห็นมีการแข่งขันกันแบบรุนแรงนิดนึงนะครับแล้วก็มีเรื่องของนวัตกรรมเทคโนโลยีที่แตกต่างจากรุ่นราคาประหยัดเนี่ยก็จะต้องกระโดดราคาขึ้นไปเนี่ยอยู่ที่ราวๆเป็นหมื่นขึ้นไปเลยนะครับซึ่งจุดที่หลายคนจะพิจารณาเมื่อซื้อเครื่องกรองน้ำในช่วงราคานี้เนี่ยก็หลักๆน่าจะเป็นเรื่องของดีไซน์ตัวเครื่องความน่าเชื่อถือของแบรนด์นะครับแล้วก็จะเป็นเรื่องของปริมาณที่ทำน้ำได้ในแต่ละวันใช่ไหม แต่ว่าฟีเจอร์ที่ทำให้เครื่องกรองน้ำแบบตัวพรีเมียมนะครับผมมันแตกต่างจากตัวของราคาประหยัดประหยัดเยอะๆเลยเนี่ยมันจะมีอยู่ 5 ข้อใหญ่ๆด้วยกันนะอันแรกเลยเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของการติดตั้งแหละคือถ้าเกิดว่าเป็นตัวราคาประหยัดเนี่ยคือจะไม่ค่อยมีการมาติดตั้งให้นะครับหรือว่าอาจจะต้องมีการจ่ายตังค์เพิ่มอะเนาะอันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลว่าครั้งที่แล้วที่เราทำก็เลยแบบพยายามที่จะติดตั้งเองไงแต่พอเป็นแบบราคาพรีเมียมเนี่ยอันนี้เขาก็จะมาทำให้ถึงที่บ้านเลยนะครับซึ่งไอ้เจ้าเครื่องแบบนี้เนี่ยอย่างที่เห็นว่ามันมาเป็นแค่กล่องแบบนี้เลยใช่ไหมคือมันไม่ต้องมีประกอบนั่นประกอบนี่หรือว่ามีความระมัดระวังในการโดนสายมากนักนะครับผมมันเลยทำให้ความง่ายในการติดตั้งเนี่ยก็ถือว่าสะดวกสุดๆจริงๆจะทำเองเนี่ยถ้าเกิดว่ามีของครบแบบนี้แล้วเนี่ยเผลอๆก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ถ้าทางที่ดีเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากจะเสียเวลามานั่งหาข้อมูลว่าจะประกอบยังไงนะครับผมก็ใช้บริการที่เขามีติดตั้งให้ฟรีไปเลยเนี่ยก็น่าจะดีกว่าเนาะอย่างของเราเนี่ยมีการเตรียมก๊อกเตรียมพื้นที่ทุกอย่างเนี่ยเอาไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะอันนี้ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมเลยครับ ส่วนที่2จะเป็นเรื่องของดีไซน์นะครับตัวเครื่องอย่างที่เห็นว่ามันก็จะมีความสวยงามในแบบของมันนะครับผมสามารถที่จะมาตั้งโชว์ได้แล้วก็เรื่องสายเนี่ยก็จะไม่ได้รกรุงรังนะครับต้องมาเดินข้ามไปข้ามมาเหมือนเจ้าตัวราคาประหยัด แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยไอตัวข้อ 1 ข้อ 2 เนี่ยคือสำหรับบางคนก็อาจจะมองว่าเอ้ยไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นหรือเปล่า เพราะว่าการติดตั้งเนี่ยมันก็แค่ทีเดียวใช่ไหมถ้าเกิดว่าเรียนรู้แล้วเคยติดตั้งไปสักตัวแล้วเนี่ยก็จะติดตั้งได้เก่งขึ้นง่ายขึ้นเยอะนะครับ อย่างไอ้เจ้าตัวราคาประหยัดเนี่ยคือตัวแรกเนี่ยผมใช้เวลาเป็นวันก็จริงนะเพราะต้องทำการเรียนรู้แล้วก็มานั่งแก้ปัญหาเรื่องน้ำรั่วใช่ไหมแต่พอทำอันที่ 2 ขึ้นมานะครับผมเฮ้ยมันใช้เวลาแค่ประมาณชั่วโมง 2 ชั่วโมงเนี่ยก็เรียบร้อยแล้ว ส่วนเรื่องดีไซน์นะครับผมที่แม้ว่าตัวเครื่องมันจะสวยกว่าเยอะก็จริงมันดูแบบไม่ได้แบบดิบๆเหมือนกับตัวราคาประหยัดใช่ไหมแต่พอถ้าเกิดว่าบ้านคุณเนี่ยมีเป็นตู้มาเก็บซ่อนเอาไว้อยู่อย่างนี้เนี่ยคือมันก็ไม่เห็นเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นตัวสวยหรือว่าตัวไม่สวยนะครับ แล้วก็ข้อต่อไปข้อ 3 ครับเป็นความแตกต่างใหญ่ๆของเครื่องกรองน้ำราคาประหยัดแล้วก็ตัวพรีเมียมเลย นั่นก็คือเรื่องของปริมาณน้ำทิ้งนะครับ โดยใครที่เคยซื้อเครื่องกรองน้ำเป็นแบบ RO นะครับหรือว่ากำลังพิจารณาอยู่เนี่ยน่าจะพอทราบกันว่าเครื่องกรองน้ำแบบ RO เนี่ยเขาจะต้องมีใช้น้ำบางส่วนเป็นน้ำทิ้งเราก็จะได้น้ำดีมานะครับคือไม่ใช่ว่าเราเอาน้ำเข้าไป 1 ลิตรเนี่ยมันจะได้น้ำดีออกมาทั้ง 1 ลิตรเนาะมันก็ต้องมีน้ำทิ้งด้วย โดยเครื่องกรองน้ำราคาประหยัดเนี่ยน้ำเข้าไป 1 ลิตรเนี่ยจะมีน้ำออกมาให้เราพร้อมใช้เนี่ยอยู่แค่ประมาณ 25% เท่านั้น หรือว่าแค่ 250 ซีซีนะครับที่เหลือเนี่ยก็ต้องทิ้งไป คือบางคนเนี่ยก็อาจจะเอาตัวน้ำทิ้งเหล่านี้เนี่ยเอาไปใช้ในรถการรดน้ำต้นไม้ เอามาล้างพื้นของทรงของเสียอะไรพวกนี้ มันก็พอได้อยู่นะ แต่ว่ามันก็ต้องหาทางจัดการมานั่งแบกทงแบกถังไปใช้อีกทีนึงไง แต่สำหรับเครื่องกรองน้ำพรีเมียมอย่างตัวของ Philips ตัวนี้เนี่ย ถ้าเท่าที่หามันในท้องตลาดเนี่ยเหมือนกับจะเป็นตัวที่ได้สัดส่วนของน้ำดีน้ำทิ้งเนี่ยดีที่สุดแล้วนะครับ โดยน้ำเข้าไป 1 ลิตรเนี่ยอันนี้เขาจะได้ออกมาเป็นน้ำดีเนี่ยอยู่ที่ 60% กันไปเลย หรือว่าถ้าคิดดูแล้วเนี่ยก็ได้มากกว่าเจ้าเครื่องกรองน้ำราคาประหยัดเนี่ยเป็นเท่าตัวกันเลยครับ เราข้อต่อไปนะครับ อันนี้จะเป็นเรื่องของการแสดงผลแจ้งเตือนนะ ข้อนี้จริงๆบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องเดียวกับเรื่องของการดีไซน์หรือเปล่า เพราะมันก็อยู่ที่ความสวยงามบนตัวเครื่องใช่ไหมแต่ว่าจริงๆผมก็นับว่ามันเป็นฟังก์ชันหนึ่งที่ทำให้ตัวราคาพรีเมียมเนี่ยมันมีความสามารถที่มากกว่าตัวราคาประหยัดนะครับโดยอย่างที่เห็นเลยก็คือตัวราคาประหยัดเนี่ยมันไม่มีการแจ้งเตือนอะไรแทบจะไม่มีเลยสักอย่างเดียวนะครับ เราต้องจดบันทึกตัวของไส้กรองเอาเองนะครับว่าเราใช้ไปเมื่อไหร่จะถึงเวลาเปลี่ยนตอนไหนนะ แต่พอเป็นเครื่องกรองน้ำแบบพรีเมียมอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยก็อย่างที่เห็นนะครับว่ามันจะมีเป็นไฟแจ้งเตือนสถานะบอกเลยนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยมันถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนไส้กรองตัวไหนแล้ว ตัวไหนที่มันมีปัญหา ตัวไหนที่มันกำลังจะหมดอายุ หรือถ้าเกิดว่ามันหมดอายุแล้วเนี่ยก็จะมีเสียงร้องแจ้งเตือนขึ้นมานะครับ ซึ่งในท้องตลาดเนี่ยมันก็จะมีเป็นบางรุ่นเหมือนกันนะครับผมที่มันจะสามารถเชื่อมต่อกับแอปได้ แล้วก็ทำการแจ้งเตือนมาที่มือถือของเรานะครับ อย่างของทางเสี่ยวมี่ แล้วก็ข้อสุดท้ายข้อ 5 อันนี้จะเป็นเรื่องของอะไหล่แล้วก็การบำรุงรักษาตัวเครื่องนะครับ โดยเจ้าตัวพรีเมียมเนี่ยอันนี้คืออย่างที่เห็นเลยว่าเขาจะออกแบบมาให้สามารถที่จะเปลี่ยนอะไหล่เนี่ยได้แบบง่ายๆ แต่ถ้าเกิดว่าจะทำการเปลี่ยนฟิลเตอร์เนี่ยก็ปิดวาล์วน้องวาล์วน้ำทุกอย่างเอาให้มันหมดก่อนนะครับผมไม่งั้นเนี่ยอาจจะน้ำทะลักแบบนี้ ซึ่งการเปลี่ยนอะไหล่แบบนี้เนี่ยมันก็จะค่อนข้างสบายใจกว่าที่เราจะไม่ต้องมานั่งกลัวว่ามันจะซึมมันจะมีปัญหาภายหลังนะครับเพราะอย่างตอนของตัวราคาประหยัดเนี่ยอันนี้ก็มันเป็นความหลอนในช่วงแรกๆเลยนะที่แบบพอทำไปแล้วเนี่ยจะกลัวว่าเฮ้ยถ้าเราไม่อยู่บ้านมันจะซึมมันจะแตกมันจะรั่วอะไรหรือเปล่าแต่พอเป็นเครื่อง Philips เนี่ยส่วนตัวก็จะรู้สึกสบายใจขึ้นกว่าเดิมมากๆแหละ แต่ข้อนี้จริงๆเนี่ยก็ไม่ค่อยอยากจะบอกว่าตัวพรีเมียมเนี่ยเป็นข้อดีที่เหนือกว่าตัวราคาประหยัดขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าด้วยความที่ตัวเครื่องมันแพงใช่ไหมตัวของอะไหล่เนี่ยราคามันก็แพงตามไปด้วยครับผมอย่างเจ้าตัวของราคาประหยัดเนี่ยเปลี่ยนฟิลเตอร์ทั้งเซตนะครับผมทั้งปีเนี่ยจะใช้เงินอยู่ที่ไม่ถึง 1,000 บาท แต่ว่าเจ้าตัวของ Philips ตัวนี้เนี่ยถ้าเปลี่ยนทั้งเซตเปลี่ยน 1 ปีนะครับผมอันนี้เนี่ยจะอยู่ที่ราวๆ 5,000 บาทเลยครับผมคือมันแพงแบบว่าได้เครื่องใหม่ของเจ้าตัวราคาประหยัดซะด้วยซ้ำไปอะแต่ราคาที่แพงกว่าของมันเนี่ยก็จะมีข้อดีนิดหน่อยนะครับก็คือจะไม่ได้เปลี่ยนบ่อยขนาดนั้นนะในแต่ละชิ้นทำให้มีความวุ่นวายในการเปลี่ยนพวกนี้เนี่ยน้อยครั้งกว่า แล้วก็ไอตัวราคาประหยัดเนี่ยอันนี้ก็ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่มีอะไรขายนะครับเพราะเท่าที่ดูเนี่ยมันทำออกมาเป็นเหมือนกับตัวมาตรฐานเลยสามารถใช้แชร์กันหลายๆรุ่นได้อีกต่างหากครับแต่ว่าในทางกลับกันเนี่ยถ้าเป็นตัวพรีเมียมนะครับผมคือบางรุ่นถ้าเกิดอยู่ดีๆมันขายไม่ดีแล้วก็เขาจะเลิกขายขึ้นมาเนี่ยอันนี้ก็อาจจะหาอะไรยากขึ้นเรื่อยๆหรือสุดท้ายอาจจะหาไม่มีเลยก็ได้หรืออย่างตะกี้ที่บอกไปเป็นของเครื่องกรองน้ำเสี่ยวมี่เนี่ยด้วยความที่ถ้าเกิดว่าคุณซื้อจากร้านของที่เมืองจีน บางทีเนี่ยแค่ service เขาก็ยังไม่ดูแลเลยนะครับผมอะไหล่เนี่ยหาซื้อไม่ได้นะครับแล้วท้ายที่สุดมันก็จะกลายเป็นแค่กองขยะกองหนึ่งที่คุณไม่รู้จะทำยังไงกับมันอีกต่อไป นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องอื่นๆครับที่ตอนหาข้อมูลเนี่ยก็เห็นแหละว่ามันมีความแตกต่างอยู่แต่ว่าก็รู้สึกว่าไม่ได้มีความแตกต่างกันขนาดนั้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณภาพน้ำนะครับเป็นเรื่องของจำนวนไส้กรองปริมาณน้ำที่ผลิตได้ หรือว่าจะเป็นเรื่องของอัตราการกินไฟครับโดยตัวคุณภาพน้ำเนี่ยความเป็นเครื่องกรอง RO เหมือนกันนะครับแล้วก็มีเป็นตัวไส้กรองฟิลเตอร์แบบ RO ด้วยเหมือนกันเนี่ยอันนี้เอาจริงๆคือมันก็ได้คุณภาพน้ำที่ออกมาเนี่ยไร้สีไร้รสไร้กลิ่นแยกกันไม่ออกนะครับว่าอันไหนเป็นของจากเครื่องไหน อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาลองทำการทดสอบกันนะครับซึ่งอันนี้เราจะทำการเอาน้ำจากเครื่องกรองน้ำตัว Philips AUT7000 นะครับกับเครื่องกรองน้ำราคาประหยัดมาลองดื่มเทียบกันดูนะ ซึ่งอันนี้เนี่ยคือผมยังไม่รู้นะว่าแก้วไหนเป็นแก้วไหนก็เดี๋ยวจะลอง blind test กันดูก่อนว่า มันสามารถที่จะแยกหาความแตกต่างได้หรือเปล่านะครับ เริ่มจากแก้วนี้แล้วกัน ก็ไม่มีสีไม่มีกลิ่นนะ จริงๆมันแยกออกยากมากเลยอะ มันแยกแทบไม่ออกจริงคืออันนี้มันจะรู้สึกมันจะเบาๆกว่าหน่อยนึงคือไม่แน่ใจเป็นที่อุณหภูมิน้ำหรือว่าอะไรอะแต่ว่าอันนี้มันจะรู้สึกแบบ อ้วนๆกว่านิดเดียวแบบ แต่มันไม่มีสีไม่มีกลิ่นเหมือนกันเลยนะเหมือนกันมากนะครับ เพราะนั้นคือถามว่ามันคือความแตกต่างที่อาจจะไม่ได้บอกว่าชอบหรือไม่ชอบแล้วกันแต่เรียกว่ามันพอต่างกันอยู่เล็กน้อย น้อยแบบน้อยมากๆถ้าให้เลือกจริงเนี่ยคงเลือกไม่ได้เพราะว่า มันไร้สีไร้กลิ่นเหมือนกันมันเป็นอาจจะเป็นแค่ความชอบของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันแล้วกัน อ่ะแต่นั่นคือความเห็นผมคนเดียว เดี๋ยวไปลองฟังของน้องๆแต่ละคนกันดูบ้างแล้วกันว่าเขาจะบอกกันว่ายังไงครับ
รู้สึกว่าไอ้ตรงฝั่งเนี้ยน้ำมันไม่มีกลิ่นแต่ว่าอันเนี้ยเหมือนน้ำมันมีกลิ่นแบบ แปลกๆแต่เนี้ยน้ำมันจะใสเลยอะความรู้สึกมันแบบกินแล้วมันสดชื่นกว่าถ้าเรื่องชอบก็คืออันนี้
แม่งูเอ๋ย
กินน้ำบ่อไหน ชอบฝั่งนี้ นุ่มกว่า อันนี้มัน เหมือนกินน้ำก๊อกเลย
พี่ว่าไม่ต่าง
เติมได้นะ
ขออีกทีขออีกที ต่างแล้ว จริงเหมือนจะไม่ต่างแต่ต่างหน่อยนึงตรงแก้วเนี้ยแก้วเนี้ยมันเหมือนมีแบบกลิ่นนิดนิด ชอบอันนี้
มันก็น้ำเปล่าอะวะ มันต่างกันเหรอ มันเหมือนกันเลยอ่ะเดี๋ยวอีกรอบ ชอบอันนี้มากกว่าครับ รู้สึกว่ามันบางกว่าน้ำหนักเหมือนความบางของน้ำมันบางกว่าอันเนี้ย มันหนากว่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือโดยสรุปแล้วเนี่ย เท่าที่ดูผมว่าคือมันก็มีนะบางคนที่บอกว่าเคยลองชิมดูแล้วในวันก่อนหน้านี้ ก็จะบอกว่าเฮ้ยชอบ แบบเครื่อง Philips มากกว่า มาวันนี้เขาก็จะมีบอกว่าเฮ้ยกลายเป็นว่าชอบเครื่องราคาประหยัดมากกว่า
ไอ้น้ำฝั่งเนี้ยรู้สึกว่ามันจะน้ำมันมีมวลมากกว่าอันเนี้ยมันใสบางกว่าชอบอันนี้มากกว่าครับ มันบางกว่าน้ำหนักเหมือนความบางของน้ำมันบางกว่า
ตรงนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าหรือจริงๆแล้วอะ มันก็มันเหมือนกันนั่นแหละนะครับมันขึ้นอยู่กับว่าวันนั้นมันรสชาติหรือว่าความชอบมันจะตอบว่าอะไรหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยคือจริงๆผมว่ามันน่าจะพอบอกได้ว่า ไอ้2เครื่องนี้จริงๆมันแทบจะไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับผมซึ่งอันนี้ก็จะเป็นอย่างที่ เราบอกสรุปไปตั้งแต่แรกอะเนาะว่าเครื่องกรองน้ำ RO เนี่ยคือมันก็ไร้สีไร้กลิ่นเหมือนกันเนี่ยแหละมันแทบจะไม่มีผลในเรื่องของคุณภาพน้ำเลย เราก็จำนวนไส้กรองนะครับอันนี้เราจะเห็นบางรุ่นเนี่ยบอกว่าเป็น4ขั้นตอน5ขั้นตอน6ขั้นตอนอะไรพวกนี้ แต่ด้วยความที่มันเป็นเครื่องกรองน้ำ RO อยู่แล้วเนี่ยจริงๆ ก็ ลองมา2รุ่นเนาะก็ไม่ได้เจอความแตกต่างกันขนาดนั้นนะครับยิ่งถือว่าเป็นการติดตั้งในตัวเมืองครับที่มีการใช้เป็นน้ำประปาอยู่แล้วเนี่ยไม่ใช่น้ำบาดาลนะยิ่งแทบไม่เห็นความแตกต่างยิ่งแบบไม่ได้รู้สึกถึงความจำเป็นขนาดนั้น แต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้เป็นน้ำบาดาลที่มีการขุดเจาะดูดขึ้นมาเนี่ยอันนี้ก็อาจจะมีความจำเป็นมากขึ้นซึ่งการหาเครื่องกรองน้ำสำหรับพวกน้ำบาดาลเลยเนี่ยอันนี้ผมว่ามันอยู่คนละสมการอยู่คนละวิธีคิดวิธีการพิจารณาเลยนะครับผมซึ่งอันนี้ผมว่าอาจจะต้องไปดูเป็นตัวเฉพาะทางไปทีหนึ่งแล้วกัน ส่วนเรื่องความแรงของน้ำเนี่ยอันนี้เท่าที่ลองดูของทาง Philips นะครับคือถ้าเกิดว่าเราเปิดน้ำไปเรื่อยๆเนี่ยความแรงของน้ำเท่าที่ดูคือมันจะมีความสม่ำเสมอแหละจะไม่ได้แบบเปิดช่วงแรกมาแล้วก็จะค่อยๆแผ่วไปนะครับแต่ว่าไอ้ตัวของราคาประหยัดเนี่ยอันนี้มันก็จะเห็นได้ว่าครั้งแรกในเปิดใหม่ๆเลยเนี่ยมันจะมีความแรงอยู่แล้วมันจะค่อยๆเบาลงเพราะว่าเขาจะเป็นใช้ตัวของ ถังแรงดันใช่ไหมเป็นตัวช่วยทำให้น้ำมันแรงซึ่งความแตกต่างเนี่ยถามว่ามันมีผลขนาดนั้นไหมเนี่ยส่วนตัวก็ไม่ได้คิดว่ามันแตกต่างกันแบบอย่างเห็นผลได้ชัดขนาดนั้นนะครับเอาจริงๆเรื่องนี้เนี่ยมันก็แทบจะไม่ได้มีผลอะไรเลยนะครับผมกับการใช้งานทั่วไปนะอย่างของเราอย่างเงี้ยในบ้านนี้มีคนอยู่ประมาณ 20-30 คนนะครับผมก็มาเปิดใช้น้ำอะไรพวกนี้กันเรื่อยๆใช่ไหมแต่ว่ามันไม่ได้เปิดตลอดเวลามันเลยมีจังหวะให้มันสามารถที่จะทำน้ำใหม่ออกมาเนี่ยป้อนได้เรื่อยๆแล้วก็สามารถดื่มได้แบบไม่รู้สึกถึงแรงดันของน้ำเนี่ยที่มันตกแต่อย่างใดเลยครับ แล้วก็เรื่องอัตราการกินไฟเนี่ยอันนี้ก็คือมันดูมีตัวเลขที่แตกต่างกันอยู่นะแต่ว่า ถึงเวลาใช้งานจริงมันก็แตกต่างกันอยู่กับนิดเดียวไม่กี่บาทอะมันก็เลยก็น่าจะไม่ใช่เป็นประเด็นอีกเช่นเดียวกัน แต่เอาจริงๆเนี่ยคือจะมีอยู่บางเรื่องเหมือนกันนะครับผมที่ส่วนตัวเนี่ยจะรู้สึกว่าเจ้าตัวเครื่องกรองน้ำราคาประหยัดเนี่ยมันโอเคกว่าตัวของเครื่องกรองน้ำ Philips ซะด้วยซ้ำไปเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องเสียงนะครับเพราะว่าเสียงเนี่ยคือไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเจ้าตัวPhilips AUT7000 ตัวนี้เนี่ยมันถึงได้มีเสียงที่ค่อนข้างดังขนาดนี้นะครับ แต่ว่าตัวราคาประหยัดเนี่ยคือมันก็จะมีเป็นแค่เสียงมอเตอร์เบาๆพอปิดประตูตู้ตรงนี้เข้าไปเนี่ยมันก็จะแบบไม่ได้รู้สึกว่ามันดังอะไรขนาดนั้นน่ะ ก็เลยจะเป็นอะไรที่งงๆอยู่เหมือนกันนะแบบมันจะดังไปไหนดังไปเพื่ออะไรนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่จะไม่ค่อยพอใจเจ้าตัวPhilips AUT7000 เครื่องนี้นะครับผมก็คือมันจะมีตัวกระบอกที่เป็นตัวเพิ่มแร่ธาตุเข้าไปอีก ถามว่ามันคืออะไร คือปกติอย่างที่บอกว่าน้ำ RO เนี่ยเวลามันกรองทีเนี่ยพวกแร่ธาตุเนี่ยจะหายไปเกลี้ยงเลยใช่ไหมครับซึ่งบางคนเนี่ยก็จะมองว่าโอ้โหมันบริสุทธิ์เกินไปกลายเป็นว่าเราจะขาดแร่ธาตุหรือเปล่า ตรงนี้ทาง Philips เขาก็เลยใส่ไอ้ตัวเนี่ยตัวเพิ่มแร่ธาตุเข้าไปเนี่ยแหละมันก็ฟังดูโอเคใช่ไหมแต่มันจะไม่เริ่มไม่โอเคตรงที่ตัวมันเองเนี่ยจะใช้งานได้อยู่แค่ประมาณราวๆ3เดือนนะครับซึ่งพอครบ3เดือนเสร็จปั๊บเนี่ย ก็ต้องซื้อใหม่ในราคากระบอกละ 1,000 บาท แล้วถ้าเกิดว่าไม่เปลี่ยนได้ไหมคือมันก็ได้แต่มันก็จะร้องแบบนี้ตลอดเวลา ทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวเครื่องกรองน้ำ RO ของทาง Philips ตัวรุ่น AUT7000 นะครับก็โดยรวมสรุปเลยเนี่ยก็คือจะมีจุดเด่นกว่าเครื่องกรองน้ำราคาประหยัดทั่วไปเนี่ยที่เรื่องของปริมาณน้ำนะครับที่มีสัดส่วนน้ำดีน้ำทิ้งจากระบบ RO เนี่ยที่ต่างกันเป็นเท่าตัวการบำรุงรักษาที่ง่ายนะครับถอดเปลี่ยนอะไหล่เองได้แล้วก็ดีไซน์ที่สวยกว่า แต่ว่าก็แลกมาด้วยราคาที่แพงกว่าเจ้าตัวราคาประหยัดเนี่ยหลายเท่าตัวนะครับรวมถึงอะไหล่เนี่ยก็ราคาสูงขึ้นกว่าเดิมมากๆกับคุณภาพน้ำที่แทบจะแยกความแตกต่างกันไม่ออกเลยนะครับ แต่ถามว่าเสียดายไหมที่ซื้อเจ้าตัว Philips เครื่องนี้มาเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกเสียดายอะไรนะครับผมก็ยัง happy กับการใช้งานของมันดีอยู่ยังไม่ได้เจอปัญหาอะไรแล้วก็ยังรู้สึกว่าการที่ มันเปลี่ยนอะไหล่เนี่ยแค่ประมาณปีละครั้งเนี่ยก็ช่วยทำให้รู้สึกว่าความกังวลใจในการบำรุงรักษาของมันเนี่ยก็น้อยลงกว่าเดิมค่อนข้างมากเหมือนกันครับ ยังไงก็ลองไปพิจารณากันดูแล้วกันนะครับสำหรับใครที่กำลังทำบ้านใหม่หาเครื่องกรองน้ำไปติดตั้งอยู่อะไรอย่างนี้ครับสำหรับเจ้าตัวของ Philips AUT7000 เครื่องนี้นะครับซึ่งราคาเต็มๆของมันเนี่ยอันนี้ก็อยู่ที่ 15,900 บาทใช่ไหมแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยเท่าที่เห็นคือจะมีการจัดโปรอยู่เรื่อยๆนะครับถ้าราคาปกติที่เห็นซื้อๆกันได้ง่ายๆหน่อยเนี่ยก็หมื่นต้นๆก็ได้แล้วแต่ถ้าว่าไปซื้อพร้อมกับพวกช่วงโปรที่มีคูปองลดเพิ่มเติมเนี่ยก็อาจจะสามารถทำราคาลงไปต่ำกว่า 10,000 ก็เป็นได้ครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กับคลิปนี้แล้วก็กด subscribe กับช่องเราไว้ได้นะครับหรือถ้ายิ่งอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก่อนว่าช่องเรามีอะไรให้ดูอีกเนี่ยก็ลองไปดูคลิปเก่าๆของเราได้เลยครับ